ขอต้อนรับสู่ Palm's Podcast อี พี ที่ สี่ นะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับผมจะขอพูดเรื่องข้อดีของการไปเรียนต่อระดับปริญญาโทที่ประเทศอังกฤษนะครับ เชื่อว่าหลายคนคงอยากฟังนะครับว่าการไปเรียนต่อที่อังกฤษมีข้อดีข้อเสียยังไงสำหรับคนที่กำลังตัดสินใจอยู่ หรือคนที่อยากฟังประสบการณ์ก็ได้เหมือนกันนะครับ โดยผมจะขอพูดถึงข้อดีก่อนนะครับ ซึ่งเป็นข้อดีที่ผมรู้สึกว่าตัดสินใจถูกมากๆนะครับที่ไปเรียน อย่างแรกเลยนะครับก็คือเรื่องคุณภาพของการศึกษา มหาวิทยาลัยที่อังกฤษส่วนใหญ่นะครับจะได้รับการยอมรับโดยรัฐบาลนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นมหาวิทยาลัยที่เน้นการวิจัยนะครับผมทั้งการเรียนการสอนก็จะถูกควบคุมโดยกระทรวงศึกษาธิการของอังกฤษนะครับทำให้รับรองได้ว่าเราจะได้เรียนในหลักสูตรที่มีคุณภาพแน่นอน โดยที่อังกฤษนะครับจะมีมหาวิทยาลัยที่เน้นการทำวิจัยเป็นหลักนะครับหรือเราเรียกว่า Russell Group จะมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ มหาวิทยาลัย เราสามารถเข้าไปเช็ครายชื่อนี้ได้นะครับ ซึ่งใน ยี่สิบสี่ มหาวิทยาลัยนี้นะครับส่วนใหญ่จะผลิตงานวิจัยมาเป็นจำนวนมากทุกปีเพราะได้รับเงินวิจัยจากรัฐบาลครับ เมื่อมีงานวิจัยที่ผลิตมาเป็นจำนวนมาก การเรียนการสอนก็มักจะถูกอัปเดตตามงานวิจัยที่ผลิตออกมา หรือถ้าใครอยากเช็คจากการจัดอันดับมหาวิทยาลัยนะครับ ก็สามารถเช็คได้จาก คิว เอส Ranking หรือว่า Guardian นะครับ ก็สามารถเอามาดูเปรียบเทียบได้เหมือนกันครับ ข้อดีข้อที่ สอง คือการได้ฝึกทักษะทางภาษาอังกฤษครับ แน่นอนนะครับว่าเราใช้ภาษาอังกฤษใช่ไหมครับ จะดีแค่ไหนถ้าเราได้ฝึกภาษาอังกฤษจากเจ้าของภาษา และจากประเทศต้นแบบที่เป็นต้นกำเนิดภาษาอังกฤษ ซึ่งการที่เราไปเรียนไปใช้ในสถานการณ์จริงนะครับ จะทำให้เราได้ใช้ทักษะนี้ทุกวัน และทำให้เราเก่งขึ้นได้ ที่สำคัญคือความมั่นใจในการใช้ภาษาครับ เพราะว่าสถานการณ์ที่เราเจอทุกวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการฟังพูดอ่านเขียน จะทำให้เรามีประสบการณ์ในการใช้ภาษาเพิ่มมากขึ้นครับ เพราะบางทีการเรียนจากในหนังสือนะครับ ก็ไม่เหมือนกับการเรียนรู้ในสถานการณ์จริง ซึ่งก็มีความแตกต่างในแต่ละบริบทอยู่ครับ และข้อดีถัดไปนะครับก็คือการที่เราได้เรียนรู้ในวัฒนธรรมที่แตกต่างกันนะครับ เพราะในที่อังกฤษนะครับนักศึกษาเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ได้มาจากประเทศประเทศเดียวนะครับ ก็คือจะมีทั้งชนหลายเชื้อชาตินะครับที่มาเดินทางมาเพื่อมาเรียน ไม่ว่าจะเป็นคนไทยนะครับ ไต้หวัน จีนฮ่องกง หรือว่า European นะครับไม่ว่าจะเป็นมาจากตุรกีสเปน ฝรั่งเศสนะครับเขาก็เดินทางมาเรียนเหมือนกัน รวมถึงคนอังกฤษเองนะครับผมที่เราก็จะได้เรียนรู้ความแตกต่างเหล่านี้ครับผมและการเรียนรู้ความแตกต่างนี้นะครับจะทำให้เรามีมุมมองที่กว้างขึ้น มีโลกที่กว้างขึ้นนั่นเองครับ เรายังสามารถเข้าใจวัฒนธรรมที่แตกต่างหลากหลายนะครับทำให้เรากลายเป็นคนที่สามารถปรับตัวได้ในสถานการณ์ที่หลากหลาย และมีความยืดหยุ่นในการใช้ชีวิตครับ และยังรวมไปถึงการมี connection ที่มากขึ้นนะครับ เราไม่สามารถทราบได้นะครับว่าในอนาคตเราจะทำอะไร แต่ว่าการที่รู้จักเพื่อนต่างชาตินะครับก็เป็นการเพิ่มโอกาสให้กับตัวเรา ไม่ว่าอนาคตคุณจะประกอบธุรกิจหรือว่าทำงานอะไรนะครับ การมีเพื่อนต่างชาติก็เป็นการเพิ่มข้อได้เปรียบให้กับตัวเรานะครับ ซึ่งจะยกตัวอย่างจากผมนะครับ คือที่นู่นนะครับก็จะมีการทำงานกลุ่มนะครับ ผมไปเรียนการตลาด ทีนี้การทำงานกลุ่มเนี่ยที่มหาวิทยาลัยลีดส์ที่ผมไปเรียนเนี่ยเขาก็จะจัดคนที่มีความแตกต่างทางด้านเชื้อชาติ และด้านภาษาและวัฒนธรรมนะครับมาอยู่ด้วยกัน และการที่เราได้อยู่ด้วยกันทั้งเทอมนะครับก็ทำให้เราสนิทกัน พอเรียนจบนะครับเราก็ยังติดต่อกันอยู่เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน และเวลาผมเดินทางไปที่ไต้หวันอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อนผมที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันเนี่ยก็ได้ส่งข้อความมาหานะครับ แล้วก็เราได้นัดเจอกันนะครับ เราไปเที่ยวด้วยกัน และด้วยความที่เขาเป็นเจ้าถิ่นนะครับเขาก็จะพาเราไปยังที่ที่ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวไม่ไปกัน หรือว่าเป็นที่ที่ Exclusive นะครับ ก็ถือเป็นข้อดีของการรู้จักและสนิทกับเพื่อนชาวต่างชาตินะครับผมที่ได้จากการเรียน หรือเวลาที่เขามาเมืองไทยนะครับ ผมก็ไปรับเขานะครับที่สนามบินแล้วเราก็เที่ยวด้วยกันอีกเช่นกันนะครับ และเวลาเราอยากขอความช่วยเหลืออะไรนะครับ เมื่ออยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับต่างชาตินะครับ หรือว่าในประเทศของเขาเนี่ย เราก็สามารถติดต่อเพื่อไปขอข้อมูลได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นข้อได้เปรียบนะครับ จากการมีเครือข่ายที่เหนียวแน่นนะครับ ที่สามารถพึ่งพาอาศัยกันได้สำหรับข้อดีสุดท้ายนะครับ ก็คือการได้เรียนในประเทศที่สวยงามและปลอดภัยนะครับ ที่อังกฤษนะครับ ไม่ว่าจะมองไปทางไหน ไม่ว่าจะเมืองไหนนะครับ ก็จะมีเอกลักษณ์แตกต่างเฉพาะเมือง และที่สำคัญคือความปลอดภัยในระดับที่ค่อนข้างสูงนะครับเพื่อนๆ ซึ่งตรงนี้นะครับผมชอบมากๆ เวลาเราเรียนนะครับ หรือว่าเราเราเครียดจากการเรียน เราสามารถเดินทางไปยังเมืองอื่นๆได้โดยรถไฟนะครับ ซึ่งทำได้ง่ายมากนะครับ เพียงแค่จองรถไฟผ่านแอปพลิเคชันนะครับ ก็สามารถเดินทางได้ และที่สำคัญนะครับ นักศึกษาที่นั่นเราสามารถสมัคร Railcard นะครับ และได้ลดราคาประมาณ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งเดินทางได้ง่ายและสะดวกในราคาที่ประหยัดด้วยนะครับเพื่อนๆ อีกทั้งในอังกฤษเองนะครับ ก็ เป็นประเทศที่ค่อนข้าง เล็กนะครับ คือเราสามารถเดินทางจากเมืองหนึ่งไปยังเมืองหนึ่งได้โดยใช้เวลาไม่นานมากนักนะครับ อย่างตัวอย่างเช่นจากลอนดอนเนี่ยเดินทางไปที่เมืองลีดส์นะครับ จะใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงนิดๆนะครับผม และจากลอนดอนนะครับไปสกอตแลนด์นะครับเอดินบะระเนี่ยก็จะอีกประมาณ สอง ชั่วโมง ซึ่งก็ถือว่าไม่นานเลยนะครับ และรถไฟที่อังกฤษถือว่าสะอาดและสะดวกมากๆครับเพื่อนๆ และสำหรับใครที่ชอบประวัติศาสตร์นะครับคงจะฟินมากนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าที่นั่นนะครับมีแหล่งรวมประวัติศาสตร์ในแต่ละเมืองที่แตกต่างกัน ยกตัวอย่างเช่นบาธหรือเมืองยอร์กนะครับที่เราจะเห็นศิลปะในแต่ละยุคนะครับสถาปัตยกรรมที่แตกต่างกันในตามตรอกซอกซอยของเมืองนะครับผม ตรงนี้ก็สามารถให้เราเดินเล่นเพลินๆได้นะครับในวันที่เราเบื่อหรือว่าเครียดจากการเรียน โดยสรุปแล้วนะครับ อันนี้เป็นข้อดีที่ผมรู้สึกว่าผมคุ้มค่ามากๆนะครับที่ตัดสินใจไปเรียนเมื่อ สิบ ปีที่แล้วนะครับ และตอนนี้ก็กำลังเรียนปริญญาเอกอยู่ ก็เลือกที่จะกลับมาอังกฤษอีกครั้ง ก็ถือว่าเป็นประเทศที่เป็นหนึ่งในใจของผมเลยนะครับ ที่แม้เรียนจบแล้วนะครับ ก็อยากจะหาโอกาสกลับไปอีกเรื่อยๆ และผมก็คิดว่าคนอื่นก็คงคิดเหมือนกันนะครับ อันนี้คือข้อดีนะครับ ส่วนต่อไปเป็นข้อเสียนะครับ ซึ่งเป็นข้อเสียที่หลายคนอาจจะมองว่าเป็นข้อดีนะครับ ผมเคยถกประเด็นนี้กับเพื่อนนะครับ ข้อเสียที่ว่านะครับคือการเรียนปริญญาโทที่อังกฤษเนี่ยใช้เวลาเพียงแค่หนึ่งปีก็สามารถจบการศึกษาได้นะครับเพื่อนๆ แต่แต่ในหนึ่งปีนี้นะครับคือเราจะเรียนอัดทุกวันเลยนะครับเพื่อนๆ คือแทบจะไม่มีเวลาพักเลยนะครับ เรียนห้าวันเช้าบ่ายนะครับผม ผมรู้สึกว่ามันเป็นการเรียนที่ค่อนข้างทรหดนิดนึงนะครับ คือจริงๆ ถ้าเราสามารถขยายเวลาได้สักปีครึ่งถึงสองปี ผมว่ากำลังโอเคเลยครับผม ซึ่งระยะเวลาการเรียนที่สั้นเกินไปนะครับ หลายคนอาจจะมองเป็นข้อดีรีบเรียนรีบจบกลับไปทำงานใช่ไหมครับ แต่ผมมองว่ามันสั้นเกินไปที่จะพัฒนาทักษะหลาย ๆ อย่าง อย่างเช่น ทักษะ ทางสังคมนะครับ หรือว่าทักษะภาษานะครับ ซึ่งผมเองรู้สึกว่า ภาษาของผมกำลังดีขึ้นนะครับ ในระดับที่ผมรู้สึกเห็นการเปลี่ยนแปลง แต่พอเรารู้สึกว่าภาษาเราดีขึ้นถึงระดับหนึ่งแล้วเนี่ย เราก็จบการศึกษาพอดีนะครับ ซึ่งผมคิดว่าถ้าผมมีเวลา อีกสักระยะหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสัก หก เดือน หรือว่าสักอีกปีหนึ่งผมรู้สึกว่าผมสามารถพัฒนาภาษาได้มากกว่านี้นะครับ รวมถึงทักษะทางสังคมนะครับ เรากำลังเรียนรู้วัฒนธรรมนะครับ ในเพื่อนที่แตกต่างหลากหลายเชื้อชาตินะครับ ผมรู้สึกว่าเรากำลังสนิทกัน แล้วพอการศึกษามันจบปุ๊บ เราก็ต้องแยกย้ายกลับประเทศนะครับผม ตรงนี้ก็ถือเป็นข้อเสียที่ผมพอจะนึกออกครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ โดยรวมแล้วนะครับ ผมก็ยังรู้สึกดีใจนะครับ ที่ได้ตัดสินใจไปเรียนที่นั่นนะครับ แล้วก็ได้จบกลับมาได้รู้จักเพื่อนๆนะครับ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ ทั้งเงินที่เราเสียไปแล้วก็ทั้งเวลานะครับ ที่เราสละเวลาไปเรียนนะครับ ทุกอย่างก็ถือว่าอยู่ในระดับที่น่าพอใจอย่างมากครับผมสำหรับใครที่กำลังตัดสินใจอยู่นะครับ ว่าจะเลือกไปเรียนที่ไหนดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอังกฤษออสเตรเลีย หรือว่าอเมริกา ผมเชื่อว่าทุกที่มีข้อดีนะครับผมก็อยู่ที่ว่าเราจะชอบแบบไหนสะดวกแบบไหนนะครับ หลังจากฟังพอดแคสต์นี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะสามารถตัดสินใจได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก่อนที่พอดแคสต์จะยาวไปกว่านี้นะครับ ผมขอขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังมาจนถึงท้ายคลิปนะครับ ส่วน อี พี หน้าจะเป็นอะไรรอติดตามดูนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ